โอ้ยเสียวโดนปล้นอ่ะ ดูดิ โอ้ สวนอาหารลุงเล็ก นี่ไงถึงแล้ว เดี๋ยวไปทางนี้กี่โมงแล้วปิดหรือยัง มาตามคลิปชลบุรีบ้านเราเอง ปิดหรือยังลูก ไอ้ตัวเล็กปิดหรือยัง สวัสดีค่ะปิดหรือยังลูกฮะ เดี๋ยวทำคลิปเฉยๆเดี๋ยวมานั่งกินอะไรนิดหน่อยแล้วเดี๋ยวลุงกลับแล้ว ลุงเพิ่งเลิกงาน โอเคนะลูกนะ โอเคเดี๋ยวลุงสั่งนิดหน่อย อันนี้ อยู่ที่ตะเคียนเตี้ยบ้านเราเองครับ ขอเชิญนะครับ เพื่อนๆเนี่ยพอดีคลิปจากน้องก้าไง ผมก็ไม่รู้หรอก พอดีเคยมาดูทีหนึ่งแล้ว ก็น่าบรรยากาศก็น่านั่งดีนะมีลำธารเล็กๆเนี่ยนะเนี่ย เราไม่ต้องไปไกลไหน มื้อเย็น มื้อเช้ามื้อเที่ยงเช้าเปิดกี่โมงลูก10 โมงเรามาทานกันได้ที่นี่นะครับบ้านเราเองตะเคียนเตี้ยตรงนี้เอง ตามคลิปของน้องก้า นี่บรรยากาศน่านั่งไหมครับ มาได้นะครับ ตรงนี้ปิด2 ทุ่ม นะครับ ครับเพื่อนๆที่ทัวริงที่ว่าแวะมาพัทยาแล้วไม่รู้จะไปไหนอยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมส่ง location ให้นะครับ เดี๋ยว เรา แอบดู information หน่อย นี่กาแฟสดรอบเช้า นี่ กับ บรรยากาศรอบเช้านะ แวะมาเที่ยวได้เลย และ ก็และอีกอย่างหนึ่ง จุดนี้ก็คือ สามารถ กางเต็นท์ได้นะครับ อันนี้พูดจริง เรามากางเต็นท์แล้วก็เดินทางต่อกันได้ คือจุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งจุดนี้นะครับ สวนอาหาร ลุงเล็ก ใช่ปะอะ คุณตาเล็ก พิมพ์คำนี้เลย นี่ฟังเสียง นี่ได้ยินไหม <laughs>